หยังแหละ คือลำอ้อยๆ อยู่
ฟังเบิ่งคือน้องพร
บ่ เสียงคุ้นๆ ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ลาวปล่อยเพลงใหม่บ่
ใหม่
โอ้ โธ่ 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 ฟังเพลงสาวพรพี่น้องเนาะ
หลายอยู่
โอ้ ตั้งแต่ลาวตะกี้ ทางแม่อ้อยลาวโทรมาอยู่บ่ โอ้ เนาะ เออ ถ้ายังบ่ทันโทรมาเลยบ่พาเว้าแล้ว
ทันได้โทร
เนาะ ยันว่า
เว้าอยู่เลยแหละเนาะ
ฮะ เดี๋ยวแต่นุ่มจัวไปเฮ็ดงานอีกแล้วเนาะ เนาะ เว้าให้คิดซะก่อน
เว้านำบอกช่างมื้อเช้านี่ว่ามื้อได้มาแล้วก็
เป็นจั่งใด
เดี๋ยวไผเขาว่ะ
โอ้ย เจาะเพิ่นจะยังบ่
เออ
ต้องเว้าวันเสาร์เนาะ
เอา ยังบ่ฮอดวันเสาร์เนาะ
เออ วันเสาร์วันอาทิตย์
แต่เพิ่นเว้านั่นนี่อีหลีกับข่อยน่ะ แต่ว่าเครื่องมาฮอดมาทันเนาะ เพิ่นว่าวันเสาร์นะ วันเสาร์วันอาทิตย์ โอ้ ตานุ่มเอ้ย ยอดใบมันอีหลี บ่แม่นยอดดอกนี่ ยอดใบ พอดีได้เพิ่มอีกหนึ่งง่า สองง่า สามง่า สี่ง่า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 ป๊าด 13 ง่าบาดนี้ ยังหลาย <laughs> โอ้ยเนาะ ลมไม่ไหวพี่น้องเอ้ย สิง้ออาบน้ำเด้อบาดเมือบาดนี่เนาะ เว้าแต่เด็กน้อยอันเป็นขี้มูก ผู้ใหญ่ก็สิเป็นกันแหละนะนี่เนาะ ฮะ จั่งใดก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะก็อยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนของสาวต้าบ่าวนุ่มเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ค่ำๆ แน่มื้อนี้เนาะพี่น้อง มาแต่มัดข้าวซอยเฒ่าแม่เพิ่นพี่น้องเนาะ แล้วก็มาค่ำแน่จักหน่อย ยังบ่ทันแล้วนั่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดหลายบ่อน เฒ่าแล้วบาดนี้เฮ็ดนำบ่ไหวเลยเพิ่นว่า ปีหน้าบอกเพิ่นเฮ็ดหลายๆ กว่าเก่าเด้อว่า ทางบ่าวนุ่มเพิ่นก็เฮ็ดจังเลย กินข้าวบ่ทางนี้ เนาะ โดยสบายดี โอ้ หยังแหละ คือลำอ้อยๆ อยู่
ฟังเบิ่งคือน้องพร
บ่ เสียงคุ้นๆ ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ลาวปล่อยเพลงใหม่บ่
ใหม่
โอ้ โธ่ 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 ฟังเพลงสาวพรพี่น้องเนาะ
หลายอยู่
โอ้ ตั้งแต่ลาวตะกี้พุ้นละวะ
น่าจะเห็นนะ
ฮะ
น่าจะเห็น
ใช้จะท้องแล้วคือบ่ใหญ่จ้ะ หืม
ก็ได้
โอ้ เอาได้เนาะ อันกอดกกเป้าพี่น้องเอ้ย เอา พอแล้ว พอแล้วเนาะ หน่อยๆ เพิ่นฮ้ายเด้ <laughs>
หัวตี
ไปหาด้วยตัวเองบ่นี่
แม่
ย่าง
ช่องมือ
บัดละเคยบัดเราเฮ็ดนะนี่นะเราตากแห้งให้มันแห้งพอดีมังๆแล้วเราก็เอามาแกง ถ้าว่ามันแห้งๆแห้งแล้วเราก็เอามาแช่น้ำแล้วก็แกงใช้กับบางบวบบางอย่างแล้วก็โอเคอยู่ เคยกินรอบเท่านึง
แต่พอจะเห็นแห้งเท่านั้นแต่ง
บ่แบบว่าทำเขียดลายก็โอเคอยู่ได้ก็เห็นแล้วเฮ็ดก็ถือว่ามัน
ผักแซ่บอีกแบบนึง
มีกินหลายเทื่อเลยนะ
มันบ่คาวช่ำมันตอนที่แกงดิบอีซับเพราะว่ามันแห้งไงเด้ มันแห้งนะ เสียงยังตะนุ
ใช่
ข้าวเปล่าหมักบี
บ่ เป็นจังได๋สร้างไฟเพิ่นน่ะ ได้อ่านข่าวเพิ่มเติมหยังอยู่บ่
เพิ่นใบหวาน
ขึ้นไปโทรใส่
บ่ เนาะ
แล้วก็เพิ่นก็มาไทยแล้วเนาะ
บ่น่ะแต่โทรบอกเพิ่นนั่นเพิ่นก็เพิ่นสั่งเครื่องก่อนเครื่องมามื้อใดจังว่าเพิ่นว่านะ นี่เครื่องทันมาติ แต่ว่าเครื่องมาทันก็วันเสาร์ เพิ่นบอกนะวันเสาร์วันอาทิตย์ แต่มาบ่ทันก็มื้อใหม่ กินเอาได้แต่นุ่มไว้มันก็แดงนะฮะเนาะ <laughs> คือ อันนี้ ไฟอันตัวน้ำพงสีก็ถามแล้วเนาะถามมันแล้ว เพิ่นก็สิ เพิ่นก็ว่าบ่มีปัญหาหยังดอกติว่าซั่น เพราะว่าผู้ที่เฮาถามนั่นแล้วบ่อยู่แล้วไปชื่อเขา
ทำไผทำผัวเรา
บอก
อันคนน้ำเพื่อนเพิ่นแหละเพิ่นว่าสิเป็นหยังว่าซั่น เพราะว่าเพิ่นขายซำนั้นอยู่แล้วสินะเพิ่นขายนั่นอยู่แล้ว แต่ยังสิถามเราใหม่อยู่เพราะว่าทางเขานี่เพิ่นก็ยังบ่ทัน ว่าแนวใดสินะ
เราบ่สู้อยู่ดอกเดี๋ยวเราก็ไปซื้อถ่านไป
เพิ่นไปซื้อถ่านไปซื้อข้าว
ครับซื้อมันเพิ่นซื้อข้าวเนี่ยซื้อถ่านเนี่ย แล้วก็ไปส่งบัด
เข้าก็ลงแล้วเดี๋ยวนี้เนาะตัวนุ่มเนาะ กิโลหนึ่ง6,300
อืม
ข้าวเปลือกนะ
ก็ซื้อมาแล้วมัน
6,700
6,800
ปอ
6,700เนาะ
6,700
ซื้อรถบาทลงละ
ซื้อตอนอ้ายเอาเงินมาให้เด้แล้วก็พากันซื้อเอา
แต่เป็นข้าวเก่าช้ำจักไง
ข้าวไหม
บ่เข้ามา
ข้าวใหม่บ่ขายอยู่ฉันเนาะ ข้าวสอบตัวที่บ่าวต้าซื้อมาให้เพิ่นว่าขมพี่น้องเนาะยันมันเป็นข้าวเก่า เป็นข้าวเก่าเขาหยังเพราะว่าเพิ่นสีขายนะเพิ่นสีขายเฮาบ่ฮู้ดอกว่าเพิ่น
มันดำ
ผสมข้าวเก่าหรือข้าวใหม่แบบใดนะ
แม่น
บ่แม่นเฮาสิไปคั่วสอบมันเบิ่งเนาะ
เป็นค่ายเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นเป็นสอบเป็นสอบพี่น้องเอ้ย แต่ว่าข้าวเจ้าก็กิโลละ20,000เนาะถือว่าแพงอยู่ เป็นข้าวสารข้าวหยังแต่ว่าอันนี้ก็บ่แพงปานใด เดี๋ยวว่าเพิ่นมาแวะบอกเจ้า รายละเอียดนู่นนี่นั่นน่ะนะ
บ่ผมบ่ได้แวะเนาะ
เพิ่นบ่แว่เลย
ผู้ใดจะฮอดมือเพิ่นว่าผู้ใดเพราะว่า บ่ต้าก็บ่ฮู้นำดอกแนวนี้ เพราะว่าเพิ่นว่าเครื่องมันมาอ้ายสิบอกเจ้าดอกว่าซั่น
อ๋อ
เพิ่นสั่งมาแต่เวียงพุ่นน่ะ
ล้วนอยากเบิ่ง
ແລ້ວກະທາງແມ່ອ້ອຍລາວໂທມາຢູ່ບໍ່? ໂອ້ ເນາະ ฉัນຍັງບໍ່ທັນໂທມາເລີຍ ບໍ່ພາເວົ້າດອກ
ທັນໄດ້ໂທ
ເນາະ ຢ້ານວ່າ
ເວົ້າຢູ່ເລີຍແຫຼະເນາະ.
ເຮີ້ຍ ດຽວແຕ່ໜຸ່ມຈົວໄປເຮັດງານອີກແລ້ວເນາະ. ເວົ້າໃຫ້ຄິດຊະກ່ອນ.
ເວົ້ານຳບອກຊ່າງມື້ເຊົ້ານີ້ວ່າບືນໄປມາແລ້ວກໍ
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ດຽວໄຟເຂົາວ່າ.
ໂອ້ຍ ເຈາະເພິ່ນຈະຍັງແມ່ນ.
ຕ້ອງເວົ້າວັນເສົາເນາະ.
ເອົາ ມັນຍັງບໍ່ຮອດວັນເສົາເນາະ.
ວັນເສົາວັນອາທິດ.
ແຕ່ເພິ່ນເວົ້ານັ້ນນີ້ອີ່ຫຼີກັບຂ້ອຍນະ ແຕ່ວ່າເຄື່ອງມາຮອດມາທັນເນາະ ເພິ່ນວ່າວັນເສົານະ ວັນເສົາວັນອາທິດ.
ນັ້ນເລີຍກໍບອກຊ່າງໄວ້ແລ້ວ.
ຖ້າເຄື່ອງມາຮອດໄດ້ພັງໄດ້ ຖ້າເຄື່ອງມາຮອດ. ອັນນີ້ເຄື່ອງມາຮອດນີ້ ຈຳນວນທີ່ເຄື່ອງມານະ ເພິ່ນຕ້ອງໄດ້ເອົາເງິນນຳເຮົາ ຈ່າຍຄ່າເຄື່ອງຊີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ຄືໃນກໍລະນີແບບຊີ້ເພິ່ນເວົ້ານະ ບໍ່ແມ່ນຊິວ່າເອົາເງິນໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນໂລດດອກ ເພາະ FC ບາງຄົນເພິ່ນກໍວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້
ເພິ່ນແບບວ່າເພິ່ນເອົາເງິນນຳອ້າຍ ແລ້ວແບບເພິ່ນໄປຈ່າຍຄ່າເຄື່ອງ. ສັ່ງເດ້.
ນັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປຊື້ເອງເດ້.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າເຄື່ອງມາແລ້ວເພິ່ນຊິມາເອົາເງິນນຳ ແຕ່ນີ້ຫັ້ນນະ. ເພາະ FC ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ ບໍ່ຟ້າວຈ່າຍກ່ອນເດ້ບໍ່ຕ້າ ຊັ້ນຄູ່ມື້ນີ້ມັນແຮ່ງຕົວະແຮ່ງຫຼອກກັນງ່າຍຢູ່.
ແມ່ນ.
ບໍ່ຢ້ານດອກ.
ເພິ່ນເອົາສະເພາະໂຕເຄື່ອງແບບໂຕເພິ່ນສັ່ງນະ. ເງິນ
ເພິ່ນ ເຮົາກະເວົ້າກັນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ຕ້າກະພໍ້ມາແລ້ວ ຄືບໍ່ຕ້າເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ <laughs> ເຮືອນນ້ອງຊຸດໃຈຫັ້ນແຫຼ້ວ ນັ້ນກະ ໂອ້ຍ ວ່າເພິ່ນມີວຽກຈຳເປັນ
ນີ້ເພາະວ່າເຮົາຮູ້ກັບເພິ່ນຢູ່.
ນັ້ນ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເຂົ້າໄຟຟ້າ ກໍເພິ່ນກໍຕາມທີ່ເພິ່ນເຄີຍເຮັດຫັ້ນແຫຼະເນາະ ສ່ວນຫຼາຍກໍສັ່ງເຄື່ອງສັ່ງຫຍັງມາ ເພິ່ນກໍຈັ່ງເອົາເງິນໄປຈ່າຍ. ໂອ້ຍ ໜາວ ລົມມາ ລົມມາແລ້ວ. ອ້າວ ພາກິນແລ້ວກໍພາລູກເຂົ້າບ່ອນຢູ່ບ່ອນນອນເນາະ ໜາວ. ໄປ ຊະ ບໍ່ມີຫຍັງຄືບໜ້າແລ້ວກໍຄືຊິໄດ້ກັບແລ້ວໄດ໋ຊະເດີ.
ໂດຍ.
ພຸ້ນແຫຼະ ທ້າວແມ່ອ້ອຍເພິ່ນຕິດຕໍ່ມາອີກກ່ອນເນາະ ຈັ່ງມີແນວຊິບອກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນຖາມມາແລ້ວມື້ເຊົ້ານີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ແຕ່ໜຸ່ມລຸ້ນກ່ອນ <laughs> ຢ້ານວ່າເພິ່ນນະແຊັດບອກຊຸມເຈົ້າກ່ອນຊິດອກ.
ບໍ່.
ເອົາ ຂ້ອຍກະເກັບເປັນຄວາມລັບຊະກ່ອນຊັ້ນ.
ໂອ້ຍ.
<laughs> ເກັບເປັນຄວາມລັບຊະກ່ອນ ຫຼືວ່າຝັນຫຍັງຢູ່ບໍ່ຊັ້ນ? ຝັນຫຍັງຢູ່?
ບໍ່ໄດ້ຝັນ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ມີຫຍັງແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ເຈັນນອນບໍ່ຫຼັບ.
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ເອົ້າ <laughs> ດີໃຈໄດ້ໄຜ
ເນາະ. ໂອ້ຍ
ນອນຍັງບໍ່ຫຼັບ.
ເອົາ ເກັບເປັນຄວາມລັບຊະກ່ອນເນາະ. ບໍ່ມີຫຍັງເກີດຂຶ້ນດອກ.
ບັດນີ້ແຈ້ງມາມື້ເຊົ້າບັດວ່າ ເກີບບັດໝາກັດຂາ.
ໂອ້ ເນາະ. ໂອ້ ນັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອົາ ເກັບໄປດັງໄຟຊະ.
ມັນເກີບຄົນລະກິ່ງ
ມັນເຫັນຜູ້ເຈົ້າມັນບໍ່ມີແນວດັງໄຟເນາະ.
ໝານ້ອຍ.
ເອົາ ນັ້ນແຫຼະ ມັນຄ່ຳແລ້ວ ລູກໜາວເນາະ. ໂດຍ ເອົາ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກັບກ່ອນ. ບໍ່ໄດ້ວ່າແຕ່ອັນເດັກນ້ອຍເດ້ ຜູ້ໃຫຍ່ເຮົາກໍຊິຊັ້ນຢອກໆຄືກັນ. ນ້ອງແວວຕາເພິ່ນວ່າແຮ່ງບໍ່ມີຄົນເກືອໝູວ່າຊັ້ນເນາະ. ໂອ້ ລ້ຽງໝູລ້ຽງມັດ ຈັ່ງໃດວ່າແລ້ວເຂົ້າແລ້ວຍັງເກືອໝູຢູ່ບໍ່ຊັ້ນ?
ອ້າວ ເກືອໃຜຊິເກືອ.
ເອົາ ເຖົ້າແມ່ນພໍ່ເດ້ຊັ້ນເນາະ.
ເພິ່ນອອກໄປນອນຢູ່ນາ.
ເອົາ ກໍດຽວວ່າແລ້ວເຂົ້າແລ້ວເພິ່ນແບບນອນຢູ່ຫັ້ນປະຈຳເລີຍບໍ່?
ເຝົ້າແບ້ ເອົາແບ້ໄປນາເດ້. ແບ້ໄປນາແລ້ວກໍນອນເຝົ້າແບ້ ກະເປົາເຂົ້າກໍຍັງມາບໍ່ເບິດ ເພິ່ນປະໄວ້ພຸ້ນເດ້.
ນາຫ້ວຍບົງ.
ແມ່ນ.
ໄກຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ສວນມັນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຜູ້ໃດອັນຢາກຮູ້ຢາກເຫັນກໍມາໂລດ ມາຫານ້ອງແວວຕາໂລດ ພາໄປ. ຈຳໄດ້ບໍ່ເນາະ ຕອນນັ້ນສາວຫຍັງເນາະ ເພິ່ນສາວບຸນບໍ່ ອັນແບບວ່າເພິ່ນພາຂ້ວມຫ້ວຍຂ້ວມຫຍັງເດ້ ໄປຫາສາວລາວຕອນນັ້ນເດ້. ຖືວ່າ
ເພິ່ນໄປຫາສາວລີນະ.
ແມ່ນບໍ່ຕອນນັ້ນ?
ອັນໜ້າພູໜ້າໃກ້ນະ.
ອັນເພິ່ນຂ້ວມຫ້ວຍຂ້ວມຫຍັງຕອນນ້ຳມາກເດ້ ໄປຕອນນັ້ນນະ. ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂດດຽວກັນພຸ້ນແຫຼະ. ໃຊ່ ບ່າວຫວຽດຍັງເຮືອນນ້ອງໝູບໍ່? ເພາະວ່ານ້ອງຕົ້ນກ້າໜາວພີ່ນ້ອງເນາະ ຄິດເຫັນ ລູກນ້ອຍຄືກັນນະ.
ເວັນນີ້ວ່າຊິເອົາເສື້ອແຂນຍາວມາ ເພາະວ່າມັນຮ້ອນເວັນ.
ນີ້ນະ ນີ້ກະເນາະ ນຳເສື້ອບໍ່ໄດ້ຊັກແລ້ວເຈົ້າ ໄວ້ແຕ່ລົດ.
ເລີຍບໍ່ໄດ້ເອົາມາ ຮ້ອນ ບັດຄ່ຳມາມັນເລີ່ມລົມແຮງເດ້ ເລີ່ມໜາວເດ້.
ຄືບ່າວຈິດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄືບ່າວຈິດເພິ່ນກໍຈັ່ງໃດ ຍັງບໍ່ເຂົ້າທີ່ບໍ່ເຂົ້າທາງບໍ່ນັ້ນກໍໄດ້ ເພິ່ນຢາກມານຳອີກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດແຫຼະເນາະ.
ລາວຍັງບໍ່ທັນໄດ້ປັ້ນເນາະເຂົາ.
ຍັງບໍ່ສຳເລັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືຊ່ວງນີ້ກໍຈັກຊິໄປທາງໃດ ຄືບ່າວຕ້າເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ມັນເບິດວຽກແລ້ວເນາະ ຍັງທໍ່ວຽກໄຟຟ້າ ສາວຕ້າບ່າວໜຸ່ມນັ້ນນີ້ເນາະ ເບິດວຽກຕົວນີ້ແລ້ວກໍໄປທາງໃດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກໍມີອັນແມ່ເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນໃຫ້ບ່າວຕ້າໄປອັບເດດເບິ່ງເອົານ້ອງຕຸກນ້ອງຕິກແດ່ວ່າຊັ້ນ ເຫັນຕັ້ງແຕ່ຄາວບ່າວຕ້າມາດຳນາ ນ້ອງໆເພິ່ນເປັນຈັ່ງໃດເດ້ຊັ້ນ ໄປຢ້ຽມນ້ອງໆເພິ່ນແດ່ເດີວ່າຊັ້ນເນາະ. ກໍຊິໄປນຳຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ໄປບໍ່? <laughs> ແລ້ວກໍນ້ອງສຸດໃຈພີ່ນ້ອງເນາະ ນ້ອງສຸດໃຈນີ້ກໍມີພະອາຈານມາຫາເພິ່ນຢູ່ໄດ໋. ຈະຮູ້ຢູ່ບໍ່?
ແຕ່ມື້ໃດ?
ຊ່ວງໃກ້ຊິກ່ຽວເຂົ້າມື້ໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ. ພະອາຈານຜູ້ທີ່ເພິ່ນອັນເຄີຍພາລາວໄປຮັກສາຕາເນາະ ເພິ່ນມາຢູ່.
ສະບາຍດີແລ້ວບໍ່?
ຈັ່ງວ່າເນາະ ເອົ້າ
ເອີຍ ສະບາຍດີແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ຈັ່ງໃດບ່າວຫວຽດ ຮຽບຮ້ອຍບໍ່?
ຮຽບຮ້ອຍ ຮຽບຮ້ອຍ. ເວົ້າຫຍອກເຂົາແມ່ລາວນັ້ນ ໜາວວ່າຢາກໄດ້ລູກເຂີຍ ຈັກວ່າເມື່ອຍວ່າຊັ້ນ.
ໃຊ່
ເວົ້າຫຍອກແມ່ນ້ອງໝູແລ້ວແຫຼະ. ໂອ້ຍ ກໍໄປເມື່ອຍວ່າ ແມ່ນຢາກໄດ້ລູກເຂີຍວ່າຈັກວ່າຊັ້ນ.
ເວົ້າຫຼາຍ
ເດີຕາໜຸ່ມເດີ.
ຂ້ອຍເມືອແລ້ວຂ້ອຍບັດນີ້.
ຢາກອັນ ລາວຍັງວ່າຫາແຕ່ຜູ້ບ່າວໃຫ້ລາວວ່າເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີ. ຈັດການແດ່ຍຸງຫັ້ນເນາະ. ນີ້ ນ້ຳປັດ. ໄປ ສະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເດີນທາງກັບກ່ອນ ວ່າທຳຊິນັ່ງເວົ້ານັ່ງຄຸຍຫັ້ນ ບັດນ້ອງຕົ້ນກ້າໜາວສັ່ນດີ້ນຢູ່ກໍ
ເອົາ
ເດັກນ້ອຍນະ
ແນວນັ້ນເດັກນ້ອຍ
ໃຊ່ລູກເຈົ້າຂອງກັນໂອ້ຍເນາະ ໄຫວ ຕາກໝອກຕາກລົມເປັນໄຂ້
ໄຫວເນາະ
ໄຫວແລ້ວວ່າ ໄປ ໄປ ພໍແລ້ວວ່າ. ໄອ້ລາວລະໄດ້ຈັກສອບເດ້ ໄອ້ລາວລະນີ້ເນາະ.
ຈັ່ງວ່າໄດ້ດອກ ຂ້ອຍວ່າ 30 ຫຼື
ຫົວສີໄຄລາວນີ້ ເຈົ້າວ່າຫົວສີໄຄແບບ
ຫົວສີໄຄເຄື່ອງ.
ໂອ້ ຄືດຽວວ່າຫົວສີໄຄບ້ານນະ.
ບໍ່ແມ່ນ ໂອ້ຍ ເບິ່ງລຳມັນກໍຮູ້
ເພິ່ນວ່າແຕ່ຫົວສີໄຄບ້ານອອກດອກນີ້ ຫ້ວຍ
ຂ້ອຍມີ
ໄດ໋ ເງິນໄດ໋ ເພິ່ນວ່າຊິມີໂຊກເດ້.
ຂ້ອຍມີໄດ໋ບໍ່ຕາ.
ບໍ່
ເອີ ເມຍຂ້ອຍເອົາໃຫ້ແຕ່ກີ້.
ບໍ່ ຫົວສີໄຄອອກດອກເນາະ.
ຫົວສີໄຄບ້ານເຮົາແຫຼະ ເພິ່ນເອົາໃຫ້ແຕ່ກີ້.
ເອີ ຊ່າງວ່າເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫົວສີໄຄອອກດອກ.
ເນຍ ບັດເງິນມັນແຮ່ງບົກໄປບົກໄປ ຊິແມ່ນຖືກຊ່ວງມັນຫຼົ່ນ ຂ້ອຍວ່າ.
ວ່າຢູ່
ຍັງຖືກຊ່ວງມັນຫຼົ່ນນະ ເບິ່ງ
ຕາໄດ້ຊັ້ນ ໄດ້ນຳໝູ່ຢູ່ບໍ່? ຮະ?
ບໍ່ເຄີຍເຫັນ.
ບໍ່ເຄີຍເຫັນ. ຂໍເບິ່ງເດີ ນຳບໍ່ຫວຽດເບິ່ງເລີຍ.
ຂ້ອຍຈົນບໍ່ໄດ້ຖືແລ້ວ ແລ້ວກໍໄດ້ ຈັກຢູ່ໃສເດ້.
ຢ້ານເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເບິ່ງແລ້ວ ຂອງຢ້ຽມເສຍວ່າ.
ໂອ້ ເນາະ ເວົ້າ ຢາກເບິ່ງຕ້ອງບູຊາເດ້ ຢາກເບິ່ງນະ.
ມີຂາຍບໍ່?
ມີຂາຍ. ຈົກອອກຫາ ຈົກອອກຫາທີ່ 50 ພັນ.
ແຮງເນາະ.
ໄປເອົາເຈົ້າ ນາທີລະ 10 ພັນ. ເຈົ້າຊິເບິ່ງດົນເບິ່ງງ່າຍປານໃດ ພໍຂ້ອຍໄດ້ເງິນເຕີມບັດເນາະ. <laughs> ເວົ້າໄປແລ້ວເນາະ. ບໍ່ ແຕ່ວ່າມີຢູ່ເນາະ ທາງເມຍເອົາໃຫ້ຕັ້ງແຕ່ຫຼິ້ນກັນ ຕັ້ງແຕ່ເຂົາເປັນຜູ້ບ່າວຜູ້ສາວພຸ້ນແຫຼະ. ອ້າວ ເວົ້າອີ່ຫຼີເດ້ບໍ່ຕາ?
ພໍຈຶ່ງຫອມແລ້ວ.
ໂອ້ ເນາະ.
ເພິ່ນວ່າຂອງຮັກຂອງຫອມເນາະ.
ລາວໃຫ້ແຕ່ກີ້ ໂອ້ຍ.
ໄດ້ລາວມາແລ້ວບໍ່?
ໃຜ?
ຍັງຢູ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ພໍ້ລາວອີກນີ້ກໍ ເອົາໄຟຟ້າແລ້ວ.
ໂອ້
ໄປຖາມມັນໄຟຟ້າໄດ໋. ບໍ່ມາ ບໍ່ໄດ້ຖາມອີກແລ້ວຊັ້ນເນາະ ເພາະວ່າໄຟຟ້ານັ້ນ ເພິ່ນກໍຄືອັນ FC ໄດ້ຍິນນຳກັນແຫຼະເນາະ ເພິ່ນວ່າຖ້າວ່າເຄື່ອງມາຮອດວັນເສົາວັນທິດນະ ເພິ່ນຊິມາເຂົ້າໃຫ້.
ໂດຍ.
ຖ້າເຄື່ອງອຸປະກອນທີ່ເພິ່ນສັ່ງມາ ມາບໍ່ຮອດເນາະ ກໍເປັນມື້ໃໝ່ຊີ້ນະ. ອໍ ກໍເລື່ອນໄປອີກ. ອັນນີ້ຍັງໃຫ້ຄຳຕອບບໍ່ໄດ້ວ່າຊິເຂົ້າມື້ໃດ ແຕ່ວ່າເວົ້າກັນກັບເພິ່ນນະ ເພິ່ນວ່າວັນເສົາວັນທິດນະ ເຄື່ອງມາຮອດເນາະ. ຖ້າມາຮອດ ຖ້າວ່າມັນມາບໍ່ຮອດກໍຈະຊິເປັນທິດໜ້າບໍ່ ຫຼືວ່າເປັນມື້ໃໝ່ບໍ່ຊີ້ນະ.
ໂດຍ ເພາະວ່າຄັນວ່າເຄື່ອງມາຮອດ ເພິ່ນກໍຕ້ອງເດີນສາຍ ກໍເປັນມື້ພຸ້ນໃດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ ຈຶ່ງໄດ້ດຶງເຂົ້າເຮືອນ.
ບໍ່ແລ້ວ ເທົ່າເພິ່ນນັດເຮົາ ເພິ່ນໄດ້ເປັນຄົນນັດເຮົາບາດນີ້.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເພາະວ່າເຮົາພ້ອມແລ້ວເດ້ ເຮົາບອກເພິ່ນຈັດການແລ້ວເດ້ ເພາະວ່າໄຟຟ້ານີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ຫຍຸ້ງ ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວເພິ່ນເນາະ ມີແຕ່ເພິ່ນເຂົ້າແລ້ວກໍຈ່າຍເງິນເທົ່ານັ້ນ. ມີແຕ່ເພິ່ນນັດເຮົາແລ້ວບາດນີ້.
เครื่องก็เพิ่นสั่งมาแຕ່วຽງພຸ້ນບໍ່?
โอ้ เອົາມາແຕ່ວຽງພຸ້ນ.
ແມ່ນ.
โอ้ แสดงว่ายังเหิงอยู่ ยังเหิง คันว่าเครื่องมาแต่เวียงนะ
เพิ่นบ่ได้เอาแถวนี้ แต่เพิ่นสิเอาใสก็บ่จัก แต่เพิ่นว่าเพิ่นสั่งมาแต่เวียงຫັ້นนะ
โอ้ โดย โดย
สาวต้าลาวบ่หลับบ่นอนเมื่อคืน
ເປັນຈັ່ງໃດເຮີ້ຍ?
ໂອ້ຍ ຕື່ນເຕັ້ນເນາະ.
ໂອ້ ດີແທ້ລາວບໍ່ໃຫ້ປືດເນາະ.
ຕື່ນເຕັ້ນໃຈຟ້າແລ້ວ.
<laughs>
ເອົ້າ ຈັ່ງໃດກໍຄືຊິໄດ້ຈົບຄລິບກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ ແລ້ວກໍບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍຫາກຳລັງຮອດບ້ານໂພນຜາງບໍ່?
ທາງແວ່ບ້ານໂພນຜາງ.
ບ້ານສາພອນເນາະ.
ໂດຍ.
ບ້ານສາພອນ ພີ່ນ້ອງ ຫາເບິ່ງເພງແລ້ວສຸດຄືນີ້ກັບບໍ່ເນາະ.
ເຈ້ ທ້ອງມີພອນບໍ່?
ໂອ້ຍ ແຕ່ໂຄກ.
ໂອ້
ເອົາ ໂອເຄ ສະບາຍດີເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ
ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.